ไปหาเขากะผมก็หาเขาอ้อม
การตัวยิ้ม
อ่าเดี๋ยวเอาวันอาทิตย์เอาวันอาทิตย์
บ้านครับ
การตัวยิ้มคงแต่งเครื่องแบบรอมา
วันอาทิตย์เป็นยังไง
เป็นอาทิตย์ก็ผมก็อยู่บ้านครับ
อย่าไปทวนหรอกครับ
แล้วก็ตามปกติประมาณแปดเก้าโมงครับ
ผมบักเลยนะครับผมใจก็เดียวแล้วเลยนะ
แล้วก็ไปเพราะว่าด้วยเดินทางด้วยจักรยานครับ
อ่า
พอปั่นไปถึงแล้วก็ไปหาอยู่ที่บ้านเออนายก็ไม่เจอนายลีโอครับ
มัด
แล้วก็
ไปหานายลีโอ
จนไปพูดอีกว่าอีกกัน
ครับแล้วตอนแรกผมก็จะกลับบ้านครับ แต่ก็ไปเจออยู่โรงเรียนครับ
ไปอยู่ว่าเออไปอีกอะไรหรอกเดี๋ยวมาไม่ไป ลองเชื่อ
ลีโอนี่ไม่มีในวันเสาร์เนาะตัวละครไม่มีไม่มีในวันเสาร์
เดี๋ยวเพียง
นี่ไงครับลีโอเนี่ยครับ
มี
ฮะ
บอกชื่อจริงไว้มาเนี่ย
บลีโอในวันเสาร์ไม่มีไม่ใช่บ่
พีรพลครับพีรพล
มีพีรพล
ข้าวมันไม่อยากไม่มี
พีรพล
ครับ
ครับ
โอ้ชื่อโอ้นี่บ่
เรียนแม่เพื่อวะ
มน
พีรพล
นายทะเบียนนายเพื่อนี่
พีรพลบ่
ครับ
อันนี้ชื่อโอบ่
นายทะเบียนอาวุธปืนหรือนายเพื่อ
รู้
โอ้ไปหาพีรพลไปหานี่เพื่อเรา
ตอนแรกผมว่าสิกลับบ้านครับ แต่ว่าไปเจอนายโยก่อนอยู่โรงเรียนครับ
ไปขนาด
นายโยใคร
นายโยก็คือหมอเนี่ยครับ
ก็จังหวัดมาเยอะนะ
โอลีโอ
ครับ
เออเอา
ตอนแรกผมก็กลับบ้านแล้วก็ไปเจอนายโยอยู่โรงเรียนแล้วก็ใครวะผมว่า
จากกลับบ้านไปเห็นนายลีโออยู่โรงเรียนอยู่โรงเรียน
แล้วก็
โรงเรียนไตรราชนี่บ่
ครับ
อ่า
แล้วผมก็เดินเข้าไปหาครับ แล้วผมก็เฮ็ดหยังแล้วเขาก็นั่น
พีรพลนี่ยังอยู่ตอนนั้นประมาณแปดโมง
การสูบซาครับ
เก้าโมง
มันแปดโมงถึงเก้าโมง พีรพลกำลังสูบชา
ครับแล้วแล้วก็นายโกมานายโกก็สูบด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สูบกัญชา
หัวที่หัว
ได้กัญชามาจากไหน
ได้ภาษามาจากนายบาสครับ
คุณเจ้าอันนี้ผมไม่รู้ครับ
บ้านไหนบอก
อ๋อเป็นรถมาลง
กัญชามาจากในบัส
ครับ
ในบัสเจ้าของเจ้าของกัญชานี่บ่
ครับ
ครับ
ในมือนั่นผมไว้อยู่ครับก็เลยเอามาก่อนครับ
กัญชาอยู่ปห้า
ครับ
ครับ
บ้านไหน
บ้านบว่าครับ
บอกว่า
แต่แต่
หมอซื้อหมอซื้อบาร์นะครับไม่ได้ซื้อกัญชานะครับ
โรงเรียนเพื่อเรียนโรงเรียนมันปูนครับนายบาส
ในโรงเรียนบ้านโพน
ครับ
ตัดทอดแบบยาวๆ
โอ้เจ้าของต้นกัญชาที่ถึงลักนี่บ่
ครับ
แต่ก็เป็นหมู่กันครับแต่เมื่อหานเพิ่นบ่อยู่ครับ
อืม ไปสูบกัญชาคือสูบกำลังสูบอยู่กับในบ้านเนี่ย
ครับ
ครับ
แล้วก็นายโกมานายโกก็สูบด้วย
เป็นกัญชาแห้งหรือกัญชาอะไร
ภาษาแห้งครับ
แห้ง อยู่ไว้
ก็แสดงมันไม่ได้เอาจากต้นเนาะมีกัญชาอยู่แล้วเขาปลูกหลายต้นบ่
ครับ ไม่ครับมีมีกอหนึ่งครับแล้ว แล้วพอเพิ่นก็ตัดออกครับแล้วพอเพิ่นก็ตาก
สูบในโรงเรียนเนี่ยบ่
แดดไว้
มันนั้นไปเจอในโรงเรียนใช่ไหม
ครับ
ครับ
ไปในโรงเรียนกำลังสูบกัญชาอยู่
ครับ
ครับ
เขาจะสูบกัญชาอยู่ในโรงเรียน
ครับ
สูบอยู่หม้อไหนในโรงเรียน
หลังข้างโรงเรียนมันเป็นป่าครับ
มันครับ
มันมีถ้วยมีอะไรสูบบ่มีไอ้นั่นสูบเนี่ย
ไม่
ถือว่าไปถือว่า
จักครับผมไปไกลเห็นไปพันนี้แล้ว
บนเนียสูบมันถือว่า
เดี๋ยว
เนียสูบอะสูบอะไร
บ้องมันน่ะหรือเอาไปขวดอย่างที่นี่วะ
ขวดบ่
ขวดครับเก็บขวดข้างทางครับเก็บขวด
แถวนะ
เห็นขวดข้างทางครับเก็บมาครับ
เอาขวดข้างทางมันมันต้องต่อไปแล้วแหละมันต้องเจาะไปแล้ว
ไม่ครับแล้วก็เอามาเจาะอยู่โรงเรียนครับ
เอามาเจาะเอง
นักคณิตอีก
ใครเจาะ
ผมครับ
เจาะทำเป็นบ่ ทำไมถึงทำเป็น
เป็นไผสอนเบิ่งนำไผมา
เบิ่งนำ พวกนี้ครับ
เอ้า
แม่ครับผมก็เพิ่งรู้จักกับพวกนี้ครับแต่ก่อนผมก็บ่ค่อยได้แล้วครับผมก็เซาแล้ว
ว่าดีว่าดี
นี่ครับผมผมผมรู้จัก
เอายังไงต่อเราต่อ
เขาก็มานำ
คน
เอาเราเราเราก็เลยเราก็เลยไปสูบกัญชา
พวกเขาเจ้า ครับ
เราก็สูบกัญชาด้วยกัน สูบร้ายไปไหนล่ะ
ไม่หลาย
ก็ส่ำกำมือแหละครับกำมือหนึ่งครับ
บุ้งหรอก
เออแม่นบ่ฮอดซ้ำกำมือบ่ฮอดกำมือซ้ำครับหน่อยเดียวนะครับ
อ๋อบอกให้มาดูดมันต้องดูดหลายครั้งให้มันบ่
แม่นครับของผมประมาณสี่ห้าเทื่อครับ
เอายังไงต่ออยู่แล้วเราดูกันสามคนเลยใช่ไหม มี มีศิลพงษ์
วันวันวันอาทิตย์ไม่ไม่มีใช้เอ่อใช้ทอน
ว่าตัวคำว่าสอน
เออสามคนในบ้านไง
ครับมีสามคนนะครับนี่ครับมีอะไร
สูบทาง สูบอยู่นานปะ
ไม่นานครับ
ไม่นานครับ
ประมาณอยู่นั่นวันชั่วโมง
ประมาณครึ่งประมาณครึ่งครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปไปหาประกาศครับ
บ่ฮอดครึ่งชั่วโมง ไม่นาน
หาประกาศอยู่บ้าน บ้านกุศกอยครับ
มันยืนเบิ่ง
วันอาทิตย์มีประเด็นสูบกัญชาในโรงเรียนอยู่อ่ะจ้ะ
ไปครับเมื่อวานครับ พอดีสอบไปสอบมาเขาเลยเฉลยมาทีละเรื่องทีละเรื่องครับ
มีไหมมีประเด็นอื่นอีกไหม
ไม่
หมดแล้วครับ
ได้ไปทำอย่างอื่นนอกนอกจากวันอาทิตย์
แล้วแล้วก็ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำครับ
เล่นน้ำซื่อๆครับ แล้วแล้วคือเมื่อเงินไปเงินมันครับ
แต่ฉันไม่มีอาการอย่างเนาะ
ครับ
ครับ
กระทั่งวันนี้ตอนเช้าทางอาจารย์เรียกเข้าไป มีการพูดคุยเรื่องนี้เนาะ
ครับ
เอา
พูดเยอะ
เขาสรุปว่าได้ได้สูบกัญชา สูบ ไอ้ตัวเล็กนี่หั่นกัญชาเนาะไอ้ปั๊บนี่เนาะ
ไม่ครับไอ้ไนท์ครับ
ไม่ครับ
กฤษณะนี่นะ
ชัยชัยพล
ใช่คนครับ
ไม่ไอ้หั่นกัญชาอยู่ป่ากล้วยมันบ่อย เนี่ยปั๊บเนี่ยกับกฤษณะเนี่ยหั่นกัญชาอยู่ป่ากล้วย
ครับ
อันนี้ศิลพงศ์ก็สูบกัญชา เขาเรียกเขาเรียกว่าเสพเนาะคำว่าเสพเป็นความหมายในทางในทางลบนะ เขาไม่เรียกสูบ สูบก็อาจจะมีคำศัพท์ความหมายดีขึ้นมานิดนึง แต่คำว่าเสพนี่มันเป็นคำเรียก ในความหมายที่ไม่ค่อยดีก็เลยใช้คำว่าเสพ ในสิ่งที่ไม่ดี คือสิ่งที่เราทำมันก็ กัญชาจริงๆมันก็ยัง มันยังมันยังมันยังไม่ได้ถูกถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ ที่นี่ด้วยด้วยวัยที่เราเป็นนักเรียนเนาะลูกเนาะ เป็นนักเรียน การการที่เราไปประพฤติแบบนี้มันบ่ดีเด้ เอาฟังบ่นี่
ฟังครับ
ถ้าบ่ฟังจะไปเข้าห้องขังไว้เด้ บ่ได้เว้าเล่นนี่เห็นห้องขังหรือยัง
ยัง
ยัง
ไปดูไหมอยากอยู่ไหมไปดูไหม
ไม่
ไปดูครับไปดูซื่อ
อุ้ย อยากอยากไปดู
ดูซื่อ
ฮะ ไปไปไปดู
ไปดูซื่อ มันยังไม่ได้เข้า
ไปได้ถ้าใครพูดไม่ฟังจะไปเข้าห้องขังไม่ต้องออกมา
ไปวะ
อืม มีอะไรก่อนมีอะไร
เปิดเปิด
ใจผมก็อยากให้ผู้ปกครองมาด้วยนะ
เออมันควรครับ
ผู้รู้ <laughs>